เซี่ยงไฮ้มีอะไรเก๋ๆ คลิปนี้ตามดูได้เลย ทุกตัวจะมีน้องหมีเกาะอย่างเงี้ยน่ารัก Miniso pink นี่สีชมพูหมดเลย Pop Mart สาขาที่ใหญ่ที่สุดแล้วจ้า ลาบูบูรุ่นใหม่ล่าสุด เริ่มละ นี่จะเป็นทริปแบบเดทกับน้องลินสองคน เพราะว่าพี่ๆทั้ง3ก็คืออยู่ในแคมป์ที่เซี่ยงไฮ้ใช่ไหมเราสองคนแม่ลูกก็เลยจะมา นี่ค่ะตะลุยคาเฟ่มา hop เซี่ยงไฮ้กันร้านของเล่นเอ่ยอะไรเอ่ยย่านที่แบบสาวเซี่ยงไฮ้เขาต้องมากัน เขาบอกว่าย่านนี้ร้านนี้คาเฟ่น้องหมี เดี๋ยวจะมาตอน คือจะบอกเลยว่าทริปเนี้ยฉันเดินตามเขานะ เส้นนี้คือเส้นอะไรอันหวยใช่ไหมอะไรลู่นะ
อันฟูอันฟูลู่
อันฟู หลงละมาถึงก็หลงละอุ้ยร้านนี้มีสปาเกตตี้ร้านนี้แหละ บอกแล้วว่ามาตามลูกสาว ลูกสาวบอกให้กินร้านนี้ ลุยค่ะทริปนี้เรามีเพื่อนสาวชาวจีนมาด้วยนะคะ แม่ลูกเหมือนกันมา แม่ชื่อน้องซีซีนะคะ เดี๋ยวน้องซีซีจะไปเที่ยวกันละอุ้ยเอาสลามมาด้วย แต่เดี๋ยวเราเติมพลังหม่ำข้าวกันก่อนก่อนจะไป hop กันวันนี้นะจ๊ะเซี่ยงไฮ้มีอะไรเก๋ๆคลิปนี้ตามดูได้เลย ร้านนี้เดจาวูอะไรเอ่ย มีอะไรคะน้องสาว เล่นไหมคะ ซีซีเล่นไหมคะ อุ้ยน่ารัก เป็นงาน art ที่ชิลินชอบเลย
แมวแมว
อุ้ยน่ารัก อุ้ยอันนี้มีตัวจิ๋วด้วย ทุกวันนี้บอกเลยต้องตามเทรนลูก ลูกบอกว่ามามีมามีเป็นอะไรนะคะ
Old style.
<laughs> เป็น millennial บ้างล่ะ เป็น old style บ้างล่ะ แม่จะต้องตามอัลฟาไปให้ได้ ฉันต้องเป็นอัลฟาให้ได้ ข้างบนมีเสื้อผ้าขายลองไปดูสิคะ เขาบอกว่าเสื้อผ้าไม่ซื้อค่ะ เดี๋ยวกระเป๋าเต็มค่ะ ทริปนี้นะจ๊ะ จะได้เที่ยวในแบบสไตล์ของมามีกับน้องลิน สาย art toy สไตล์ของเล่นจะไปไหนอีกคะ
Pink Miniso.
Pink Miniso โอเค ได้เลย ไปค่ะ นี่คาเฟ่น้องหมีที่เราต้องมา 13D ซื้อซันดี ข้างบนมีเสื้อผ้าขายด้วย เสื้อผ้าแบบทุกตัวจะมีน้องหมีเกาะอย่างเงี้ยน่ารัก ชิลินตัวนี้ให้เจเจไหมคะ ชิลลี่อะ
เอาหนูเอา
แต่มันตัวใหญ่นิดนึงอะไม่รู้มีไซส์หนูปะ
妈，你说这丑丑的帅哥，你会咋样？
น่ารักอะมันเยอะมากอะคือเลือกไม่ถูก น้องหมีน้องกระต่ายก็เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักชิลินน่ารักมันจับมือกันด้วย
มาเราต้องการฮูดี้ทำไมมันร้อน
เออตอนนี้มันร้อน ตอนนี้มันร้อนคือแบบไม่อยาก <laughs> ลินบอกว่าไม่ได้ต้องการ hoodie ตอนนี้ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็เยอะไปนิดนึง คือเสื้อที่ร้านนี้จะรู้สึกว่าไปไหนก็แบบเหมือนมีเพื่อนไปด้วย เหมือนมีเพื่อนเกาะไปด้วยตลอดเวลาอุ้ยน่ารักไปหมดเลยอะลินเลือกไม่ถูกมีหลายอย่างมากเลยอะตอนนี้ตาลายไปหมดแล้วนี่อันนี้ก็น่ารัก น่ารักปะคะ โอ้โห ถึงแล้วจ้า Miniso Pink นี่สีชมพูหมดเลย ร้านนี้อยู่ตรงถนนหัวไห่อดใจรอไหวไหมคะ ไปค่ะ งานจุ่มได้เริ่มขึ้นแล้ว จุ่มอะไรคะ เขาจะต้องส่องไฟด้วยนะคะ วิธีการจุ่ม เป็นไงล่ะเพื่อนๆชาวจีนงงเลย ส่องไฟอะไรอ่ะ ว้าว อะไรบ้างเนี่ย โอ้โห สุดๆไปเลย ความน่ารักของซาริโอซาริใจ ของซาริโอเพียบเยอะมาก ยิ้มหวาน หวานที่สุด หวานแบบหวาน1,000,000%ให้หน่อยได้ไหมคะ ไม่เอาแบบหวานน้อยอะค่ะ เอาหวานมากให้หน่อยได้ไหมคะ ยิ้มหวานมากๆยังไงคะ ไม่ใช่หวานน้อย ยิ้มแบบหวานสุดๆไปเลย บอกเลยว่าร้านนี้ชิลินอยู่ได้ที่นี่ทั้งวัน เพราะว่ามันมีหลายชั้นค่ะ ฝั่งนู้นก็ใช่หมดเลยนะ ข้างหลังตรงนั้นอะยาวไปจ้ะ คือตอนแรกฉันก็ไม่ได้รักเขาอะแต่ฉันเห็นไปเห็นมามันแบบเริ่มรู้สึกแบบใจมันหวั่นไหวยังไงก็ไม่รู้เหมือนใจสั่นๆอะหรือจะชอบดี
旅行之前购名超优品，防晒降温不怕热。
หยิบไม่ยั้ง โอ้โห ออกมาจากร้านแกะปุ๊บเลยได้ตัวอะไรจ้ะหน้า
ได้ปั๊มปั๊มตัวนึงกับอย่างเงี้ย
ของโปรดทั้งนั้นเลย อุ้ย happy happy กันไหมคะ ยังไม่ทันออกหน้าร้านเลยนะเนี่ย อยู่ที่ประตูก็คือ เปิดแล้วจ้า แวะมาอีกหนึ่งคาเฟ่ของพี่สาวเกาหลีก็จะเป็นแบบอันนี้แบรนด์แฮมเบอรินแล้วก็มีแบบ Gentle Monster มี robot อยู่ข้างหน้าคือแบบทุกคนตื่นเต้นกับน้อง robot ตัวนี้มาก โอ้ย robot ก็คือจึ้งนะ ว้าเหมือนมากเลยอ่ะ สาวๆกินอะไรคะฮาลิลิน ชีสเค้กเหรอ ไอศครีม อันนี้เมนู signature ของเขา
มาหนูขอสั่งน้ำได้ไหม
ได้สิคะไปเดี๋ยวเราไปสั่งน้ำเพิ่มอ่ะพี่ลินอยากไปสั่งเพิ่ม พี่ลินเป็นสาวคาเฟ่ละ อันเนี้ยเป็นร้านแบรนด์นูดาเกะ มีที่เกาหลีด้วย แล้วเกาหลีก็คือมาเปิดที่นี่ ใหญ่โตโอฬารมากๆ คนเยอะมาก คือตอนก่อนเข้าอ่ะแบบคิวยาวมาก คิวกันยาว
มาช่วยหนูต่อคิวหน่อย
มาเดี๋ยวเราต่อคิวค่ะ ร้านเนี้ยมันมีความครีเอทีฟเนาะ มันมีความเก๋ มีความเข้ากับยุคสมัยนี้มาก ตามมาดูนี่ ช็อกโกแลต และครัวซอง ชื่นใจอยู่นะ มาแล้วหน้าตาดีไหมคะ อุ้ยอันนี้ดูดีมากเลยอ่ะ มีครัวซองจิ๋วๆด้วยอ่ะเราจะชิมครัวซองจิ๋วๆอ่ะ เป็นไงคะ
是啥？
เสี่ยวตะครัวซอง อันนี้ราดเลยค่ะราดลงไป ว้าวชิลิน อันนี้เป็นจมูกอ่ะ
我拿这个。
เฮ้ย ตื่นเต้นกับการเจาะจมูกเขาโอ้ อ๋อ เป็นเค้ก
มันแบบชีสเค้ก
เย็นเย็นอร่อย หอมอร่อย หอมกลิ่นชีสเค้กอะเนาะ อันนี้ดี art มาก feel แบบเนี้ย มาค่ะน้องสาว Cheers ค่ะ Cheers ค่ะ Cheers ค่ะ แบบนี้ cringe เหรอ เวลา cheers นี่มัน cringe ค่ะแม่ โอเคค่ะ ตอนนี้แม่ต้องเรียนรู้ ไม่ทำอะไรที่มัน cringe ตอนนี้เข้าใจคำว่า cringe แบบลึกซึ้งละ ขอกัดหน่อยนะคะ ดี อุ้ยเขาหันหน้ามาแล้วชิลิน เป็นไงฮะอุ้ย โอ้จริงเหมือนมากเลยอ่ะ มาเราจะมากินเสี่ยหวางเมี่ยนร้านนี้นะคะ ลินน้อย เปิดประตูหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันว่าอร่อยเด็ดแค่ไหนนะจ๊ะ มันคือแบบ เส้นๆที่เป็นแบบบะหมี่มันปูอ่ะ มีความแบบไข่ปูอะไรแบบนี้ ลองดูนะคะ อุ้ยห้องน้ำที่นี่ทำไมมันแฟนซีอย่างเงี้ยลินน้อย มีไดร์เป่าผมด้วยคืออะไร ห้องน้ำมันเป็นยี่ห้อเดียวกับเหมือนบ้านเราเลยโคเลอร์อุ้ยแล้วมันเป็นเก้าอี้เหมือนราชินีราชาแบบเนี้ย โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออเยี่ยมจริง นี่ค่ะ My Detail นี่แค่ห้องน้ำนะ ยังไม่ไปถึงอาหารเลยก็ประทับใจละ อันนี้เลยเจเจเขาบอกว่ามันดีเราใช้ละหนึ่ง โอ้ยอากาศกำลังร้อนๆเลย หรือผมเปียกมาฝนตกก็มาเป่าผมได้เขามีไดร์เป่าผมให้ด้วยค่ะ เลิศจริงๆ โอ้โห อันนี้แหละค่ะ คือมองไม่เห็นเส้นเลยนะ เพราะว่ามันถมไปด้วยแบบ
姐姐重新开始了。
ไข่แล้วก็เนื้อป
一二。
ู ส่วนอันนี้ก็คือเป็นข้าวอบค่ะปลาอาตักเลยนะคะ โอ้โห เด็กน่าจะฟินนะเนี่ย โอ้โห ลินน้อย อันนี้คือเมนูเด็ดของเซี่ยงไฮ้เลย
妈妈，我也只想吃面。
ก็คือบะหมี่ชามนี้ 1,800 บาททุกคน เรามาลองชิมกันนะว่าจะเด็ดแค่ไหน เป็นยังไงคะ เขาบอกว่าเวลาที่กินเมนูปูเนี่ย
好吃哦。
ปูมันมีความเย็น เพราะฉะนั้นคนจีนเขาจะกินกับแบบ
不好吃吗？
น้ำขิงร้อนๆ ก็คือกินคู่กัน
我第一名。
มันจะได้แบบร้อนดับเย็นอะไรประมาณเนี้ย
可以，醋要不要一点点？
อร่อยใช่ไหมคะ
你又这样子。
น้องปูขนมาแล้ว ว้า
妈妈，这是生的吗？
วปูขนปูขน ตัวละ300หยวนจ้า ตัวละ 1,500อันนี้ก็
这咋都冰冰的？
用酒泡的，
คือของขึ้นชื่อของเขาแหละ
面很好。
很好吃哦。
面很好吃อร่อยจริงๆนะเนี่ยเขากินไม่หยุดเลย
มาแกะปูให้
ได้ค่ะ เดี๋ยวมาแกะให้
มันไม่มีซีฟู้ด
หนูกิน อาหารจีนเขาจะไม่มีซีฟู้ดซอส โห มื้อนี้อิ่มอร่อยมากๆ ทุกคนลองมาแนะนำเลย แล้วแบบไม่มีต่างชาติเลยนะ มีแต่คนจีน พอดีเพื่อนคนจีนพามา อยู่ที่กวางตงลู่ อยู่ใกล้ๆเดอะบันเลิศเดี๋ยวปักหมุดให้ร้านนี้ recommend เลยจ้ะ เราจะมาเที่ยวที่ไหนกันคะสาวน้อย นี่ โอ้โห Pop Mart สาขาที่ใหญ่ที่สุดแล้วจ้า ไปกันแล้วเหรอคะอ่ะจับมือมามีไปละ ไปกันค่ะ Let's go ลิลินเจออะไรน่ารักไหมคะ อุ้ยดิโมเต็มเลย ตัวนี้ก็น่ารักเนี่ยลูก โอ้โห มาเซี่ยงไฮ้ต้องโดนแล้วล่ะ ก็ว่าจะไม่แล้วนะ ตัวนี้ก็น่ารักอ่ะ ลาบูบูรุ่นใหม่ล่าสุด ชิลินตัวใหม่ล่าสุดเลย อุ้ยมีของด้วยนะ มีให้จุ่มปะ นี่ไงใช่ปะ มีอาลินจุ่มเลย
ใช่เหรอเมส
โอ้ล่ะ โอ้ ของหมดแล้ว ไปไหนไปไหนมีตัวอะไรอีก
อันนั้นน่ะมัน popular มากเลย
อุ้ย อันนั้นเหรอ อันนั้นเป็นอะไรนะ Molly Powerpuff ใช่ปะ Molly Powerpuff นี่ไง มีของด้วยลิน สงสัยต้องโดน Molly Powerpuff สักตัว
อันนั้นอันใหญ่
อันไหน อันไหน อันใหญ่ มีอันเล็กด้วยเหรอ มอลลี่
ไม่มีแบบเล็ก
ชิลินจะเอาอันไหนคะ เอา Powerpuff Molly เหรอ จะจุ่มกล่องใหญ่สักจุ่มเหรอ มันเลือกตัวได้ไหมว่าเอาสีไหน
ไม่ มันมีแค่ตัวเดียว บับเบิ้ล
อ๋อ มันมี bubble ตัวเดียวเหรอ มันหายากไหม พลอยก็ไม่รู้ว่ามันหายากหรือเปล่า แต่ว่าที่นี่มีของเพียบเลยอะ ไปดูข้างบนเขาบอกว่าข้างบนมีของใหม่เยอะ ตอนนี้ก็คืองงไปหมดละ ทุกอย่างมันดูแบบน่าตื่นเต้นไปหมดเลย ที่เป็นแบบ
สามารถสกูปได้อ่ะ
สกูปได้เหรอ
ก็มามาอยากสกูป
โอเค โอเคมันไปสกูปกัน ตักเท่าไหร่ก็ได้ เดี๋ยวไหนดูซิใคร baby อยู่ไหน ฝั่งนี้ ไหนดูสิคะ เสร็จแล้วเหรอ
สดใส
คือพอเราเอาไปให้เขาอ่ะ เขายังบอกว่าใส่ได้อีก one more ใช่ไหมคะลินเลือกอันไหนคะ ตัวนี้ดิโมน่ารักน่ารักเติมเข้าไปได้อีก ถ้าใครใส่ไม่เต็มคือเขาให้เติม และเขา professional มากในการเติมให้เต็ม น่ารักอ่ะ โอ้ของเราเต็มแล้วน้องลิน
โอเค
สาวคีบตุ๊กตาเป็นยังไงจ๊ะ ได้กี่ตัวจ๊ะ
สอง
สองตัวแล้ว แต่ว่ายังมีเหรียญเยอะขนาดนี้เลยนะคะ ถ่ายไม่ทันเลยตอนคีบอ่ะโห ตัวนี้เหรอคะ มาเซี่ยงไฮ้ก็ต้องบุกมาร้านคีบตุ๊กตา อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก ว้ายว้ายได้แล้ว ชิลิ น ว้าวได้อีกแล้ว ปังสตรอเบอรี่กับปังไข่ดาว ว้าวชิลินไหนโชว์หน่อยค่ะ ชิลินตัวนี้ก็มาแล้วเหรอไหนดูสิคะน้องหมู โอ้ยน่ารักอ่ะตอนนี้เราได้มาเท่านี้ค่ะ เต็มตะกร้า
พี่ทั้งหมดพี่ทั้งหมด
หนูทำไมเก่งอย่างเงี้ยคะหนูเดี๋ยวเราต้องเอาใส่ถุงกลับบ้านแล้วจะขนกลับไทยยังไงก่อนตอนเนี้ยอ๋อเดี๋ยวแบ่งน้องด้วยดูสิน้องดีใจเจ๊เจ๊คีบได้เยอะมากก็คือหมดไป226หยวนประมาณ1,100กว่าบาทมั้งคีบได้ทั้งหมดนี้ค่ะคุ้มไหมคะ คุ้มเพราะว่าได้ enjoy ด้วยเนาะเรามากันที่ตึกของเล่นคือเราถุงใหญ่แล้วแต่เรายังสู้ค่ะอันนี้เป็นแบบเหมือน feel เมกะบ้านเราอะทั้งตึกก็คืออุดมไปด้วยของเล่นพร้อมจะบุกยังคะ ไปนะคะโอ้โห ร้านจุ่มก็คือตาลายอะบอกเลย มีหลายชั้นก็คือทั้งตึกเลยอะเบอร์ไปหมดแล้วจะไปทางไหนก่อนอะต้องปะตามที่ลูกลากไปนั่นแหละลูกลากไปไหนเราก็จะไปตรงนั้นละค่ะ กาชาปองเหมือนญี่ปุ่นเลย มาแล้วอุ้ยมันเป็นแบบ tomato นะคะ
ไม่เป็นสตรอเบอรี่
อ๋อสตรอเบอรี่เหรอแม่นึกว่าเป็นมะเขือเทศ อะไรเอ่ยอ๋อ cinnamon roll มาเรามาร้านต่อไปนะคะร้านนี้คือร้านจุ่มค่ะพี่สาวชาวจีนค่ะที่นี่ซาริโอแอบเยอะอยู่เนาะลินเนาะ ลินก็คือตาลุกวาวแล้วหนึ่งโอ้โห wafer cart เหรอคะบอกเลยว่ามีทุกจุ่มจุ่มที่แบบ ที่ไทยไม่มีที่นี่มีแล้วก็ตึกนี้มีกันทั้งหมด6ชั้นค่ะน้องลินค่อยๆเดินนะคะตอนนี้แค่2ชั้นเราก็เบลอละ6ชั้นจะเดินยังไงไหวเอาอะไรอีกไหมลูก
มา
จ๋า
เกิดเขามีทั้งกล่องแล้วขอทั้งกล่อง
ทั้งกล่องเลยเหรอคะ เอางั้นเลยเหรอคะชิลินเขาเจอสิ่งที่สาวกซาริโอตามหากันก็คือ wafer card แม่พูดดังไปเหรอ cringe เหรอ sorry sorry เกิดยังไงขึ้นเกิดอาการยังไงขึ้นคะ
เขามีทั้งกล่อง
ยกกล่องได้เหรอคะ จัดแบบยกบล็อกไปเลยเหรอคะโอ้โห อะ
ไปเปิดที่เชียงใหม่
ไปเปิดที่เชียงใหม่นะจ๊ะยกบล็อกมาเลยจ้ะ มีของที่อยากได้เพียบเลยอ่ะมันโดนอ่ะมันโดนอ่ะใช่ไหมลินดูสิตอนแรกบอกว่าหนูจะหยิบไปคืนดีกว่าตอนแรกเห็นหยิบมาแค่2อันแม่ก็บอกเอามาเหอะเอามาเหอะพอจะหยิบเพิ่มอีก3แล้วนางก็บอกว่ายังมีอีกที่หนูอยากได้ยังมีอีกที่หนูอยากได้แม่ก็เลยเอาโอเคงั้นไปคืนไป ตอนนี้ก็คือเต็มถุงแล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่คือที่คีบมาได้
ดูโชว์หน่อยค่ะ
แล้วก็เอาเค้กมันไม่ใช่เค้กแต่มันเป็นตุ๊กตา
โอ้โห มันเป็นตุ๊กตาเค้ก
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ อ่ะ มันคืออะไร
มันเป็น
ตุ๊กตาที่เหมือนเค้ก อ่ะ ตุ๊กตาที่เหมือนเค้ก เคโลปี้ เมื่อวานนี้เพิ่งจะเป็นHappy Birthday เคโลปี้ เป็นความรู้ใหม่ของมามีเหมือนกันนะ ชิลินบอกว่าปอมปอมปูลินคือตัวอะไรนะคะ
หมา
พันธุ์อะไรคะ Golden Retriever แล้วที่เขาชื่อปอมปอมปูลิน เพราะว่าเขาชอบกิน
พุดดิ้ง
พุดดิ้งเขาเลยเป็นหมาโกลเด้นที่ตัวอ้วน แล้วคนจีนเขาเรียกชื่อว่าอะไรนะ พุดดิ้งโก ก็คือหมาพุดดิ้ง สาวกซาริโอ รู้กันไหม ใครรู้ที่มาที่ไปคอมเมนต์มาบอกหน่อย ลินน้อยค่ะมามีชาร์จแบตหมดทุกสิ่งอย่างยัง
หมดแล้ว
กล้องชาร์จและมือถือชาร์จละ พัดลมต้องชาร์จนะ พัดลมจำเป็นต้องใช้มากเลยอะ ตอนนี้เหลือชาร์จอะไรอีก
รสชาติหนู
เหลือชาร์จหนู ตื่นเต้นไหมคะ พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนคะ
Disneyland, the biggest Disneyland.
Yeah แล้ววันนี้เราไง อุ้ย วันนี้เรามีทำทรงผมใหม่ด้วยใช่ปะ
ใช่
พรุ่งนี้เราจะได้ผมทรงใหม่นะ อ่ะ
แล้วมามีก็ก๊อปปี้หนู
มามีก๊อปปี้ลินมานี่ดูให้ดูนะ มามีก็ผมสวยไหม นี่ มีผมเปียกันหมดเลย อันนี้ไอเดียลินลินเลยนะเนี่ย
มามาต้องมัดแบบนี้
ไปดิสนีย์มัดผมสวยๆ ผมเราต้องสวยแน่ๆ นอนค่ะ นอนได้ละ ได้เวลาชาร์จลินละ Night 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 Good night มาแล้วดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้กับผมเคอร์เคอร์ของเรา นี่ ของมามิเคอร์เยอะมากเลยอ่ะ เปียมัน work มาก เอามัดแล้วเหรอคะหรอ ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยที่ต้องถือร่มแล้ว เราต้องมีร่ม UV
เราต้องไป gift shop
ไป gift shop เลยเหรอคะดิสนีย์แลนด์เท่ากับมา gift shop วันนี้เรามีการเตรียมการมาอย่างดี เพราะว่าเราจอง Fast Track มาทั้งหมด 6 เครื่องเล่น เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเล่นได้ครบทั้ง 6 หรือเปล่า แวะเลยเหรอลิน gift shop นี้เลยเหรอ ต้องไปหาเครื่องห่วงอะต้องเอาเขาว่า
ยังไม่ได้เข้า
เพราะว่าการมาดิสนีย์เนี่ยเครื่องหัวคือสิ่งที่สำคัญมาก สิ่งแรกที่เราต้องมีคือเครื่องหัวก่อนเลยอุ้ยนางน่ารักหมดเลยอ่ะ เข้าใจละ ที่เห็นเขาแบบติดกันทั้งตัวเลยแบบเยอะๆอะเพราะมันน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ ของที่นี่เยอะจริง พร้อมแล้วอุปกรณ์ครบแล้วตอนนี้อยากให้ดูที่หางของแม่ น่ารักปะล่ะ อ๋อหางเบี้ยวเหรอหางเบี้ยว ลุยดิสนีย์แบบหน้าร้อนหน้า summer แต่เราเตรียมใจมานานแล้วไงเตรียมใจมาหลายวันละอ๋ออีกอย่างที่จะบอกทุกคนถ้าเกิดจะมาที่นี่เอา stick เข้าไม่ได้นะจ๊ะไม่ว่าจะเป็น stick เล็ก stick ใหญ่ stick ยาวคือแบบเวลาถ่ายกล้องอ่ะคือห้ามใช้ stick เลยเราต้องเอาไปฝากอ่ะ ว้าว Pirate of Caribbean ดัมโบ้แต่วันนี้เราขี่ดัมโบ้แบบร้อนๆนิดนึง อ๋อหนูชอบโอลาฟที่มี Frozen ไหมอยากเข้า Frozen มากเลยอะอยากไปเอเรนเดลอะเดี๋ยวลองไปต่อคิว Frozen ดู เดี๋ยวต้องดูว่าคิว Frozen กี่นาที เขามีแบบให้เรากดในแอปดิสนีย์อะกดเข้าไปในแอป แล้วเราก็สามารถดูเวลาได้ว่า ตอนนี้แถวอะกี่นาที สะดวกมากเลย ถ้าเวลามาพลอยแนะนำว่ากดแอปแล้วก็ดูเวลา ลินลินโอเค พร้อมจะบินแล้วนะคะ บินแบบร้อนๆหน่อยนะคะอุ้ยมันก็เร็วอยู่นะ สนุกอยู่นะลูก
นี่ไง
อ๋อในธีมนี้เหรอ
อันนี้เหรอ
Can I have one
Yes
for myself?
for yourself เธออย่ายังไงแกะออกมาสิคะ โอ๊ย มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เอาใหม่เลย เอาใหม่เลย อากาศร้อนๆแบบนี้ โอ้โห ฟินไหมคะ รสชาติมันเป็นยังไงลูก อาการมันเป็นยังไงคะ ไม่เหมือนที่คิดไว้เหรอ อ้าว POV ไม่ได้เลย ซูโทเปีย
你们一定行。อยากให้มันลงไปแบบนี้อ่ะ
ลงอย่างนั้นเลยเหรอ
绝对不是瞎七羊。
ซูโทเปียน่ารักมาก
นี่โชว์กล้องหน่อย
อ่ะสองคน โอ้โห好吃好吃 มามาลองหน่อยเหรอ ตรงกลางเป็นมัชเมลโล่แบบ เปรี้ยวๆอ่ะ แล้วอันข้างนอกเป็นช็อกโกแลตอ่ะ อร่อย จะบอกว่าถ้าใครจะหาซื้ออันนี้นะ มาทำคอนเทนต์แล้วก็มากินอร่อยมากคือ อันเดียวทั้งครอบครัว เราออกมาจากซูโทเปียที่เราเล่นเครื่องเล่นใช่ปะจะอยู่ตรงนี้เลยร้านนี้ ร้านสีแดงๆตรงนี้ ไม่รู้จะบอกยังไงแต่กลัวทุกคนหาไม่เจอเพราะตอนแรกก็กลัวว่าตัวเองจะหาไม่เจอ สุดท้ายหาเจอค่ะทำสำเร็จแล้ว ลูกสาวจะมาที่นี่เพื่อมากินสิ่งนี้
ข้างในเป็นมัชเมลโล่แต่มันไม่ค่อยเหมือนมัชเมลโล่แล้วข้างในข้างนอกก็เป็นช็อกโกแลต
มันเป็นมัชเมลโล่รสเบอร์รี่อ่ะ มันเปรี้ยวๆอ่ะ แล้วมันก็มีขนมแบบนี้ด้วยนะ มันมีเม็ดๆด้วยอ่ะ แต่มามีว่าอร่อยนะ ส่วนตัวมามีชอบ ว้าว เรามาถึงอันนี้ละ แต่เราไม่ค่อยกล้าเล่นอะทรอน โอ้โหถ้า daddy มา daddy เล่นแน่ๆ น่าสนุกเนาะ น่าเล่นอะเนี่ยแหละ roller coaster ตัวเด็ดของที่นี่ แต่มามีคิดว่าวันนี้มามีคงไม่ได้เล่น ชิลินก็ไม่น่าจะไหว เดี๋ยวน่าจะไปซ้อมบินแบบบัสไลเยียก่อนละกัน เอาแบบเด็กๆมาแล้ว ว้า อุ้ยแต่เขาก็ไม่กรี๊ดกันนะเขากรี๊ดละ ลาบูบู对一个 Molly 一个 Hirono 对 ก่อนกลับขอสักนิดนึง อันนี้เป็นลาบูบูแบบ keychain ที่ แบบคอลเลกชันเซี่ยงไฮ้เท่านั้น จะซื้อไปฝากจ้ะอันนี้ไปฝากคนอื่นใดๆน่ารักน่ารักอันนี้คือหน้าร้านของนาง flagship store ที่เราต้องมีที่ตู้เย็นของเรา น่ารักเนาะมันคือแบบเหมือนหน้าร้านเลยอะ เอาล่ะปิด job จบ ดูหน้าลูกสาวฉัน ลูกสาวบอกว่าเลิกคบเลิกคบถ้าแม่ไม่เลิกจุ่มหนูจะเลิกคบกับแม่ละ โอเค ไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า นี่จ้า รู้แล้วว่าน้องมีประโยชน์ยังไง คือเวลาสั่ง Delivery นางมี machine มาส่งให้ถึงห้องเลย ขอบคุณนะคะน้องจีชี่เหริน ชีชี่ โอ้โห